สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นะครับ มาปรีวิวเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับแรนส์คืนนี้ แล้วก็มีเรื่องน่าประทับใจของเมสันเมาท์มาฝากกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนเลยละกันนะครับ ยาถ่าย 123 นะครับ เจ้าของเดียวกันกับกระเบนเน็บนะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออก สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ หรือว่าทักไปทาง Facebook Fanpage ก็ได้ แล้วก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง ช่องทางสั่งซื้ออันเดียวกันเลยนะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage แล้วบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของ Peter Boat นะครับ นอกจากนี้นะครับฝากแฟนเชลซีนะครับไปติดตามช่อง Boat Earn Channel ด้วยนะครับ คลิปล่าสุดมาแล้วนะครับ ไปเที่ยวอยุธยากันมา แล้วก็มีแจกเสื้อช่อง Peter Boat ด้วยนะครับ ไปดูไปร่วมลุ้นกิจกรรมกันได้ เช่นเดียวกับ Official Chelsea นะครับ ผลงานของผมไปดูกันได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนดูเยอะสนับสนุนเยอะๆเนี่ยผมก็จะได้ร่วมงานกับ Official ของสโมสรต่อไปนะครับ เริ่มกันที่ดูรายชื่อนักเตะนะครับที่เดินทางไปฝรั่งเศสก่อนแล้วกันนะครับ ขึ้นเครื่องกันไปเมื่อวานตอนนี้ถึงฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรายชื่อที่ประกาศออกมาเนี่ยจุดที่น่าสนใจคืออะไร จุดที่น่าสนใจคือเราได้เห็นชื่อของไคฮาแวร์ตซ์กับเตียโกซิวาด้วยนี่ครับไคฮาแวร์ตซ์เดินทางไปด้วยนะครับ แต่ไม่มีชื่อของคริสเตียนพูลิซิชนะครับในการเดินทางไปฝรั่งเศส ซึ่งเกี่ยวกับการอัปเดตต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูภาพการเดินทางก่อนนะครับ นี่ครับเอดูอาร์เมนดี้นั่งกับคูซูมานะครับพูดภาษาฝรั่งเศสได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ครับเตียโกซิวาเดินมาพร้อมกับเกป้าอารีซาบาลากานะครับ แล้วก็มีภาพอื่นๆอีกครับนี่ครับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเซไฮนะครับมีคริสเตนเซนกับเอเมอร์สันนะครับเดินทางไปฝรั่งเศสเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนสัมภาษณ์ต่างๆของแลมพาร์ดเกี่ยวกับสภาพร่างกายนักเตะนะครับแลมพาร์ดพูดถึงเรื่องที่ใส่ชื่อของฮาแวร์ตซ์กับซิลวาในแมตช์นี้นะครับ โดยแลมพาร์ดบอกว่า ซิลวากับฮาแวร์ตซ์เนี่ยฟิตพอที่จะเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้ ผมเนี่ยเลยให้เดินทางมาฝรั่งเศสด้วยกัน ส่วนกรณีของคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยไม่ได้มา แต่ข่าวดีคือสภาพร่างกายของพูลิซิชดีขึ้นเรื่อยๆในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วแลมพาร์ดก็บอกนะครับว่าเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพูลิซิชอาจจะได้เป็นตัวเลือกให้กับทีมในเกมเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์รวมถึงแมตช์อื่นๆหลังจากนี้ด้วยนะครับ นี่คืออัปเดตสภาพร่างกาย แล้วก็แลมพาร์ดยังพูดถึงการเจอกับทางแรนส์ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนเริ่มเกมนี้สื่อเขาก็ถามถึงโอกาสนะครับว่าเฮ้ยถ้าเชลซีชนะเนี่ย แล้วคราสโนดาชนะเซบีย่าไม่ได้คือเชลซีเข้ารอบทันทีเลยนะครับแลมพาร์ดตอบว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากก็จริง แต่ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับแรนส์เป็นทีมที่ดี ถ้าพลาดก็โดนลงโทษได้ทันทีเหมือนกัน เราเนี่ยต้องเคารพพวกเขา และเหมือนที่หลายคนบอกมานะครับว่าโหคนอาจจะบอกว่าถ้าชนะโอกาสเข้ารอบสูง แต่แลมพาร์ดบอกว่าให้คิดในมุมกลับกัน ถ้าพลาดขึ้นมาในอีก 2 เกมสุดท้ายจะยากทันที เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีไปเยือนเซบีย่าด้วย เพราะฉะนั้น แลมพาร์ดเน้นนะครับว่าเกมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ห้ามประมาทเด็ดขาด จริงอยู่ว่าถ้าชนะมีโอกาสเข้ารอบสูงมากๆ หรืออาจจะการันตีก็ได้ ถ้าผลในคู่เป็นใจ แต่ถ้าแพ้ขึ้นมางานหยาบเลยนะครับ แล้วก็แฟรงค์ แลมพาร์ดนะครับยังโดนสื่อถามถึงเรื่องของฟอร์มคนนี้ครับแทมมี่เอบราแฮมที่ โอ้พักหลังเล่นดี ฟอร์มแรงอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับแลมพาร์ดบอกว่าผมเนี่ยพอใจกับฟอร์มของแทมมี่มากๆเลยนะ ตอนนี้เขากำลังเล่นได้ดีสุดๆไปเลย ทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล การเชื่อมเกมก็ดีเช่นกัน หลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปว่าเขาไม่ได้เพิ่งเล่นดีนะ จริงๆเขาเป็น key man ให้กับเชลซีในช่วงครึ่งทางแรกของซีซั่นก่อน แล้วก็มีส่วนในการช่วยให้เชลซีจบอันดับ 4 ด้วย แต่ในครึ่งซีซั่นหลังของปีก่อนเนี่ยเขาเจอกับเรื่องที่ยากลำบาก แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของนักเตะที่กำลังเติบโตอยู่แล้ว ที่จะต้องเจอเรื่องลำบากบ้าง ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป แทมมี่ซ้อมได้ดีมากกระตือรือร้นแบบสุดๆ แล้วผมหวังว่าเขาจะรักษาจุดนี้เอาไว้ได้ต่อไป ความท้าทายของแทมมี่เพิ่มเติมหลังจากนี้คืออะไร แลมพาร์ดบอกว่ามันคือการรักษาผลงานให้คงเส้นคงวานั่นเองนะครับ นี่คือการชื่นชมแทมมี่เอบราแฮมจากแฟรงค์แลมพาร์ด นอกเหนือจากเรื่องของการชมแทมมี่แล้วครับ คราวนี้มาดูเรื่องของสถิติที่น่าสนใจดูความพร้อมของฝั่งตรงข้ามกันบ้างดีกว่า คือของฝั่งเชลซีเราอัปเดตให้ฟังกันไปแล้วถูกไหมครับว่าพูลิซิชไม่มีชื่อเกมนี้ แล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์กับเตียโกซิวาเดินทางมาด้วยมีโอกาสลงได้ อาจจะเป็นตัวสำรองก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวจริงก็ได้ แต่ทั้งฝั่งของแรนส์นะครับ พวกเขาจะไม่มีดานิเอเล่รูกานี่นะครับ มีอาการบาดเจ็บนะครับ เช่นเดียวกับดาเบิร์ตเอนริเก้กองหลังของพวกเขาเนี่ย คนนี้นัดที่แล้วโดนไล่ออก เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็จะติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับ เกร็ดที่น่าสนใจคู่นี้มีมาฝากกันเพียบเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ แรนส์เนี่ยเวลาเปิดบ้านเล่นบอลยุโรปเจออังกฤษ เจอทีมจากอังกฤษเนี่ยมักจะฟอร์มดีนะครับ เคยชนะวิลล่านะครับในรายการอินเตอร์โตโต้คัพเมื่อปี 2001 นะครับ แล้วก็เคยชนะอาร์เซนอลในยูโรปาลีกปี 2019 มาแล้ว เชลซีนะครับชนะแค่ 2 จากการไปเยือนฝรั่งเศสใน UCL 9 นัดหลังสุดนะครับที่เหลือเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 5 นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยปีก่อนชนะนะบุกไปชนะลิวได้นะครับแล้วก็ถ้าเชลซีชนะเกมนี้ได้จะเป็นการชนะใน UCL 3 นัดติดต่อกันครั้งแรกตั้งแต่ธันวาคม 2015 โน่นเลยนะครับเรียกว่าถ้าชนะนี่คือการทำสถิติครั้งแรกในรอบ 5 ปีเลยทีเดียว ทีนี้ครับมาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยดีกว่า ซึ่งของทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนใหญ่กูรูจะไม่ค่อยออกมาฟันธงกันเยอะ แต่ผมคัดบางอันมาให้นะครับจากของ Who Score แล้วก็ของ Sport Mo เดี๋ยวคัดมาฝากให้นะครับ ดูรายชื่อที่คาดจาก Who Score ก่อนนะครับ ของ Who Score เนี่ย เชื่อว่าเชลซีจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ มีเมนดี้เฝ้าเสา แบ็กโฟร์เป็นชิลเวลซิวาซูมารีสเจมแล้วก็กองกลางยังเป็นเซตเดิมนะครับ ก็องเต้ โควาซิช เมสันเมาท์3กองหน้าเซตเดิมครับแวร์เนอร์ แทมมี่ซีเยกเรียกว่าถ้าถามว่าจะเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนตรงแค่ซิลวาลงก่อนเรดิเกอร์นะครับ ส่วนฝั่งของตรีบูน่าครับคาดการ 3 แนวรุกตรงกัน แต่ว่ากองกลางเขาชื่อว่าไคฮาเวสมีโอกาสลงก่อนทางมาเตโอโควาซิชนะครับ back four คาดตรงกันประตูคาดตรงกัน เพราะฉะนั้นเห็นต่างกันแค่ตรงตำแหน่งโควาซิชกับไคฮาแวร์ตซ์เท่านั้นนะครับว่าใครจะลงสนามก่อนในเกมนี้ ถ้าฮาแวร์ตซ์ฟิตเพียงพอก็มีโอกาสได้ออกสตาร์ทแต่ถ้าเกิดความฟิตยังไม่ร้อยรอสำรองก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่อีกหนึ่งจุดที่อยากให้ดูครับคือฝั่งแรนส์เนี่ยคนนี้กลับมาแล้วนะครับเอดูอาโดคามาวิงกานะครับคนนี้เป็นกองกลางดาวรุ่งที่มีค่าสถิติ tackle หรือว่าเข้าปะทะสำเร็จมากสุดของลีกเอิงฤดูกาลก่อนเลยนะครับเทพมากนะครับเป็นดาวรุ่งที่แบบเป็น wonderkid ในแบบที่เรอัลมาดริดยังอยากได้ตัวจะพยายามคว้าตัวไปร่วมทีมให้ได้ เพราะฉะนั้น การทำเกมจากตรงกลางสนามไม่ง่ายครับเพราะคามาวิงกาได้รับคำชมดูเรตติ้งนี่ครับคนอื่นก็ 6 กัน 5 กันไอ้นี่ล่อ 7.19 ครับเล่นดีจริงครับเป็นเด็กนรกเลยครับต้องระวังให้ดีสำหรับเอดูอาโดคามาวิงกาส่วนการฟันธงเหมือนที่ผมบอกไปครับว่า พวกสกายสปอร์ตไม่มา พวกเบอร์บาตอฟจากเมโทรไม่มา พวกมาร์คลอเรนสันจาก BBC ไม่มา แต่ว่าเว็บไซต์ตรีบูน่าเขารวมมาจาก Who Score แล้วก็ Sport Mo ให้เป็นการฟันธงเกรด tier 2แล้วกันนะครับ ซึ่ง ของ Who Score เขาเชื่อว่าเชลซีน่าจะชนะแรนส์ได้ 2-0 นะครับนะส่วนทาง Sport Mo ก็ให้สกอร์เดียวกันนะครับ 2-0 เขาเชื่อว่าจะเก็บ clean sheet ได้ทั้งคู่ โดยมองไปที่สถิติที่ผ่านมาเชลซีเสียประตูค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างนัดล่าสุดเจอกับนิวคาสเซิลเราก็เก็บ clean sheet ได้เช่นกันนะครับ เขาให้กันมา 2-0 ซึ่งเอาว่ากันตามตรงนะครับ ถ้าถามผมว่าสกอร์เกมนี้จะออกมาเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าเกมที่แล้วที่เจอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจจริงๆแรนส์แม่งเล่นดีนะเว้ย เขาเล่นใช้ได้เลย แต่ผมว่าจุดเปลี่ยนคือการที่ พวกเขาเหลือผู้เล่น 10 คนนะครับ หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นเชลซีครองบอลบุกซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ภาพรวมไม่หมูนะครับ เจอกับแรนส์ไม่หมู ผมว่าไม่ง่าย แต่ก็ยังเชื่อว่าเชลซีน่าจะเก็บชัยชนะได้อยู่ ยังมองว่าการที่มีเมนดี้ มีซิลวา มีซูมาแล้วมีกองเต้คอยปัดกวาดให้เนี่ย น่าจะเก็บ clean sheet ได้นะครับ ส่วนสกอร์ผมว่าคงไม่ถึงขั้นถล่มทลาย คิดว่าชนะแต่อาจจะ 1-0 หรือไม่ก็ 2-0 นะครับ คิดว่าสกอร์ประมาณนี้นะครับในความเห็นของผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันได้ คืนนี้เตะเร็วหน่อยนะครับ เที่ยงคืน 55 ผมเจอเวลาผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ คืนนี้เที่ยงคืน 55 ผมก็เลยกะว่าสัก 4 ทุ่มนอนสักตื่นหนึ่งก่อน แล้วก็ตื่นมาดูบอลจบไลฟ์หลังเกมแล้วค่อยนอนอีกตื่นหนึ่งนะครับ ก็ร่างกายได้เวลากลับมาน็อกอีกครั้งหลังจากที่ผมไม่น็อกมา 2 สัปดาห์เต็มๆ เพราะไม่มี UCL นะครับอ่ะจากเรื่องของพรีวิวนะครับ ไปดูเรื่องของอนาคตคนนี้ดีกว่าครับโอลิวิเยชิรูนะครับ คือก่อนเริ่มเกมเนี่ยจริงๆแฟรงค์แลมพาร์ดให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าอยากให้ชิรูอยู่ต่อ เพราะว่าเขาคือนักเตะคนสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามครับ The Athletic UK ครับสื่อชื่อดังโดยนักข่าวเดวิดออนสตีนนะครับเขารายงานบอกว่ามีโอกาสสูงมากเหมือนกันที่เชลซีจะยอมปล่อยให้ชิรูออกจากทีมในเดือนมกราคมถ้านักเตะขอย้ายขึ้นมาจริงๆ คือเชลซีก็เข้าใจมุมนักเตะนะครับ คือชิรูเนี่ยปีนี้เพิ่งเล่นไป 157 นาที นักเตะกลัวว่าจะหลุดโควต้าไปเล่นยูโร 2021 เดี๋ยวโดนดิดิเย่เดชองตัดชื่อเอา เชลซีเนี่ยไม่อยากเสียออกไปหรอก แต่ถ้าเป็นเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสเล่นทีมชาติอะไรพวกนี้ เข้าใจสโมสรเข้าใจนะครับ เข้าใจเป็นอย่างดีอาจจะยอมปล่อยตัวก็ได้ แต่อย่างไรก็ดีครับ โอกาสพลิกที่เชลซีจะไม่ปล่อยก็มีเหมือนกัน คือสมมุติถ้าเกิดเดือนธันวามกราคมมีกองหน้าคนใดคนหนึ่งเจ็บขึ้นมาแบบนี้เชลซีก็อาจจะขอให้ชิรูอยู่ช่วยทีมต่อไปก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ต่อแล้วมีคนเจ็บเนี่ย โอกาสลงสนามของเขาก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเข้าใจนะครับ คนที่แบบอยากให้โอกาสชิรูเล่นบ้าง ชอบชิรูมากกว่าแทมมี่ แต่ก็เหมือนที่บอกไปครับว่าชั่วโมงนี้คนนี้มันเล่นดีครับ แทมมี่เล่นดี แลมพาร์ดชมเปาะขนาดนั้นเนี่ย ก็เป็น drop เขายากเหมือนกันนะครับ จากโอลิวิเยชิรูครับ ไปดูกันที่ความฟินของเมสันเมาท์ดีกว่านะครับ ก็คือมีแฟนเชลซีนะครับไปทำภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับใกล้ๆกับสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับนี่ครับอยู่ใกล้ๆกับสนามเห็นพวกเสากระโดงนี่ไหมตรงนี้คือสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วก็อันนี้คือข้างๆกันเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ย ย่านนี้ค่อนข้างเจริญนะครับผมไปตอนผมไปอังกฤษมาช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยร้านค้าร้านอาหารพวกนี้เต็มเลยนะครับคือหลังตึกเนี่ยร้านอาหารเต็มไปหมดเลยค่อนข้างเจริญเลยนะครับ ซึ่งเมสันเมาท์เพิ่งเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เชลซีเป็นปีที่ 2 แต่ว่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ใกล้ๆสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วนะครับคอนเซปต์เนี่ยเหมือนมาขายเกม PS5 ยังไงก็ไม่รู้นะครับมีโลโก้ Play 5 ด้วยนะแล้วก็มีพวกเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม OX พวกนี้ซึ่งมันเป็นปุ่มกดในจอ PlayStation ไงแต่เมสันเมาท์ภาคนี้เหมือนเขาได้เป็น brand ambassador ของนักเตะรุ่นเยาว์ในเกม FIFA 21 ด้วยนะครับแล้วพอเมสันเมาท์เห็นภาพนี้ขึ้นมาเขาก็เลยต้องโพสต์ลง IG Story ครับพูดแบบขอบคุณเนี่ย เมสันเมาท์ก็บอกทำนองว่าโอ้โหจาก academy ของสโมสรสู่การมีภาพจิตรกรรมฝาผนังข้างๆสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยคือแบบผมพูดไม่ออกเลยนะครับเมสันเมาท์ฟินครับคือฟินมากคือเราลองคิดภาพตามถ้าแบบมีภาพตัวเองแบบใหญ่ขนาดนี้ ที่แบบไม่ใช่ของ Official ทำเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ติดอยู่เนี่ยเป็นใครใครก็ต้องฟินครับถูกไหมครับก็ต้องฟินอยู่แล้วซึ่งมันทำให้ ผมนึกถึงนี่ครับ นึกถึงของที่เมืองลิเวอร์พูลเขาจะนิยมกันมากจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยติดวาดรูปบนอิฐอะไรแบบนี้ของเจอร์เก้นคล็อปของเทรนต์อาร์โนซาร่าพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับในที่สุดก็ มีของฝั่งเชลซีบ้างนะครับก็ ขอให้เมสันเมาท์รักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปนะครับก็ผมเชื่อว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้แบบชนะใจทุกคนแบบ 100% นะครับเพราะว่าเมาท์ไม่ใช่คนที่แบบเด่นเรื่องของเทคนิคขนาดนั้นแต่เขาได้เรื่องของความขยันไงซึ่งหวังว่าในอนาคตเขาจะซื้อใจแฟนบอลได้มากกว่านี้นะครับตั้งใจต่อไปนะไอ้หนูนะเมสันเมาท์นะครับตอนนี้ผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าถ้าเมาท์มันไม่มีดีอะ แลมพาร์ดก็คงไม่ให้ตัวจริงแกเรตเซาเกตก็คงไม่ให้ตัวจริงเพราะฉะนั้นเด็กมันก็มีดีของมันอยู่เหมือนกันนะครับ ไปปิดท้ายกันที่เรื่องของแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์กันหน่อยดีกว่านะครับก็ มีรายงานจาก Daily Mail แล้วก็ The Athletic UK ออกมานะครับเขาบอกว่า ตอนนี้ทางรัฐบาลอังกฤษนะครับเตรียมอนุญาตให้แฟนบอลเข้าไปชมในสนามได้แล้วนะครับในวันที่ 2 ธันวาคมเป็นต้นไปโดยรัฐบาลเนี่ยจะแบ่งเกณฑ์สนามกีฬาออกเป็น 3 ระดับนะครับอยู่กับมาตรการการล็อกดาวน์ของแต่ละเมืองด้วยนะครับถ้าเกิดเมืองไหนดีๆหน่อยเชื้อโควิดน้อยก็อาจจะให้จุแฟนบอลได้ 4,000 คนถ้าเกิดเกรดรองลงมาอาจจะ 2,000 คนหรือถ้าเกิดบางเมืองที่แบบโควิดติดกันเยอะมากก็อาจจะไม่มีแฟนบอลก็ได้นายบอริส จอนสันนะครับนายกอังกฤษนะครับเขาก็คาดว่าจะบังคับให้สนามทีมในลอนดอนเนี่ยอยู่ใน tier 2ทุกทีมนะครับซึ่งอังกฤษก็มีในลอนดอนเนี่ยก็มีคนติดโควิดพอสมควรดังนั้นเชลซีถ้าดูจากรายงานของสื่อเนี่ยถ้าเปิดให้มีแฟนบอลเข้าไปได้เบื้องต้นอาจจะมีเข้าไปได้สัก 2,000 คนจาก 40,000 กว่าที่นั่งนะครับแล้วก็ถ้านัดหลังวันที่ 2 ธันวาคมเป็นต้นไปเกมในบ้านจะมีเตะวันที่ 5 ธันวาคมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับทีมที่ ฟัดกับแลมพาร์ดหนักมากเลยนะครับแล้วก็ วันพฤหัสบดีนี้เดี๋ยวน่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ tier ต่างๆแล้วก็การ confirm จากรัฐบาลอีกทีว่าจะยังไงนะครับว่าจะมีแฟนบอลเข้าไปได้หรือเปล่าโดยส่วนตัวของผมนะครับผมรู้สึกว่าการมีแฟนบอลเป็นเสน่ห์อยู่แล้วนะครับแต่ผมก็อยากให้เขามั่นใจก่อนจริงๆนะครับว่ามันจะไม่บานปลายใช่ไหมสำหรับโควิด -19 อรรถรสก็ส่วนหนึ่งความฟินก็ส่วนหนึ่งแต่ผมว่าสุขภาพสำคัญยิ่งกว่าและผมว่าที่อังกฤษมันก็ยังมีคนติดโควิด -19 อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่าก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้ารอได้อีกนิดผมว่ารอหน่อยก็ดีนะครับหรืออาจจะรอให้มันมีวัคซีนหน่อยผมว่าอรรถรสมันอาจจะหายไปแต่ถ้าเกิดรอทุกอย่างให้มันชัวร์ขึ้นมาจริงๆมันเป็นการแก้ปัญหาที่เด็ดขาดมากกว่าการปล่อยให้เดี๋ยวมันกลับมาอีกครั้งแล้วก็ต้องมีการล็อกดาวน์หนักๆกันอีกผมว่ามันอาจจะไม่คุ้มเอาก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก่อนจากไปฝากทุกคนนะครับไปติดตามช่องโบ๊ทเอิร์น Channel ดูคลิปล่าสุดกันด้วยนะครับไปเที่ยวอยุธยามีแจกเสื้อช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับแล้วก็ผลงานของผมกับ Official เช่นกันไปสนับสนุนกันได้รวมถึงสปอนเซอร์ของผมนะครับยาถ่าย123นะครับสรรพคุณตามนี้เลยครับสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้หรือว่าทาง Facebook Fanpage ก็ได้แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับสั่งซื้อได้เช่นกันทักไปบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย